อะไรนะ
ถ่ายภาพ คุณเพื่อนคุณครับ
ก็โอเคอะแต่เขาเขา
คุณเพื่อนคือทีละขั้นตอนเอามามามาตรงนี้ก่อน เจ้าของพยานด้วยนะครับเดี๋ยวพยานยืนตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะถ่ายภาพ
แล้วพนักงานไปไหนหมดอ่ะ
ถ่ายภาพนั่งนั่งนั่งหน้าแล้วครับ
ถ่ายถ่ายได้ครับเพราะคุณอยู่ในสถานที่ครับ
ขอโทษนะครับ
เอาอย่างนี้มีอะไรไม่เข้าใจถ่ายผมเลยมีอะไรไม่เข้าใจเราสามารถดำเนินการทางด้านกฎหมายแล้วทำไมคุณต้องปิดหน้าด้วยคุณไม่บริสุทธิ์ใจนี่
ไม่ไม่ครับคือคือถ่ายผมเอาผมไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปผมครับ
เพราะคุณเพราะคุณไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะครับ
ก็ใช่กันผมผมผมอ่าไม่เกี่ยวผมไม่ผมไม่เกี่ยวก็ได้ครับไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
คุณไม่เกี่ยวคุณออกข้างนอกก่อนครับ
ไม่ได้ครับผมเป็นผมมา support กับกับเจ๊นะครับ
คุณเป็นเป็นอะไรครับ คุณเป็นอะไรครับ
เจ๊บอกผมเป็น
เขาเป็นเจ้าของเขาเป็นน้องชายค่ะ
อ๋อเป็นน้องชาย
ใช่
อ่า
น้อง
เขาก็
มีมีมี
ครับ
เข้าใจ
มีสิทธิ์ที่จะ
มีมี
กฎหมายนะ
พูด
มีมีหลักฐานไหม
เข้าใจพี่เข้าใจ
เออ
เป็นน้องชาย
มีมีหลักฐานไหมครับ
โทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษครับ
มีสิทธิ์ที่จะพูดจะมีหลักฐานอะไรเขาคือเขารู้เกี่ยวกับเอกสารที่นี่
สวัสดีครับ
รู้เข้าใจ
เขาดูแลตรงนี้อยู่
ครับ
เขาเป็นน้องชาย
เขาไม่ให้ผมเขาไม่ให้ผมแบบ
เขาเป็นญาติ
เขาเป็นญาติ
ใช่เขาเป็นญาติแต่เขาดูแลเรื่องเอกสารอยู่จะทางไหนแล้วแต่
ญาติข้างไหนญาติทางไหน
เขาจะตัดผมออกเขาบอกว่าผมไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวกับสถานที่นี้
เขาดูแลเอกสารที่นี่อยู่ เขาจะรู้เกี่ยวกับเอกสาร
เอาอย่างนี้ขอบัตรประชาชนตำรวจ
ผมให้ไปแล้วครับให้ไปแล้วให้แล้วให้ไปแล้วไปให้แล้วครับไปให้แล้ว
บัตรประชาชน โอเค ไม่บัตรประชาชนไว้ใคร
ใช่ เขาจะรู้เกี่ยวกับสิทธิบัตรที่นี่อยู่ค่ะเพราะว่า
เอาจะให้ใคร ปลอดภัยเลย
บัตรบัตร
มีเจ้าที่หยิบไปแล้วนะครับมีเจ้าที่หยิบไปแล้วครับ
เอกสารที่เขาเขาเป็นคนดูแล
มันลูกบริษัทเดี๋ยวไงมันก็ใช้ลูกบริษัทอยู่แล้ว
เอาเอาทีละขั้นตอนมันเป็นคดีลิขสิทธิ์เอาเอามาก่อนมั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 นเรียกคุณเดือดสาระ
ใช่ เพราะว่าเอกสารเขาดูแลอยู่ค่ะ
ใช่เขาจะจับยูด้วยเขาบอกว่ายูไม่เกี่ยวข้องและขัดขวาง
เราถึงได้บอกว่าถ้าเขาไม่คุยไม่ได้
ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่อยู่ว่ายูไม่ได้ขัดขวาง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็ไปแก้ต่างในศาล
อ่าได้ครับได้ได้ไม่ติดครับไม่ติดไม่ติด
เพราะว่าเดี๋ยวผมผมจะทำบันทึกว่าคุณมีการขัดขวางเรา
ใช่ ยืนยัน
ครับครับ
มีคลิปวิดีโอว่าคุณยันไม่ให้เข้า
ว่าเขาเป็นคนดูแลเอกสารสิทธิบัตรตรงนี้
ยืนยันนะพี่ยืนยันนะ
ใช่ ยืนยันค่ะ
ถ้าผิดถ้าผิดเขาผิดด้วยนะ
คุณปรึกษาทนายความสำนักไหนเขามาบอกคุณแบบนี้แหละ
ค่ะ
ถ้าผิดเขาแจ้งข้อหาคุณเขาด้วยนะเขาติดคุกด้วยนะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเขา
เอาคุณเพื่อความกฎหมายนะความกฎหมาย
คุณ
ใช่
เจ๊
เถอะคุณเถอะ
ใช่
เจ๊เจ๊พออยู่คณะเขาอยู่คณะบอกว่าผมเอาเพราะว่าผมมีมีหน้าที่รับผิดชอบตรงนี้แล้วกันครับ
การคดีลิขสิทธิ์ อ่า
อืม
เอาเป็นว่าผมมีหน้าที่รับผิดชอบตรงนี้แล้ว
ก็
อ่าเขามีหน้าที่ที่จะต้องคุยตรงนี้
กันอ่า
คุณ
อ่า
ค่ะ
คุณฟังผมนะ
ครับ
คุณเจ้าพนักงานตำรวจนะครับ
ครับ
เจ้าพนักงานตำรวจอธิบายว่าเนื่องจากคุณมาทีหลังคุณไม่ได้อยู่ในสถานที่การค้นสถานที่เนี่ยสาระสำคัญคือสถานที่ไม่ได้สาระสำคัญอยู่ที่ตัวบุคคล
ครับ ครับเข้าใจครับ
พอเข้ามาแล้วเจ้าของลิขสิทธิ์เขาชี้ยืนยันว่าละเมิดของเขาเนี่ย
ครับ
อำนาจของพนักงานตำรวจที่กฎหมายให้ไว้คือตรวจยึดสินค้าที่เขาชี้ไปที่กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมเศรษฐกิจเป็นของกลางในคดีนะ
ครับ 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 ครับ
อันนี้คนละ
ครับ
ครับ
โกดังกันค่ะอันนี้มันคนละเจ้ากันค่ะ
ส่วนทางคุณเนี่ยก็มีหน้าที่ยืนยันสิทธิ
ครับ
ของเราแค่นี้ค่ะ
ความบริสุทธิ์ของเรา
ครับ
นะครับ
ใช่ของเรา
ครับ
ยืนยันความบริสุทธิ์ของเราว่าเฮ้ยเรา
แค่นี้ค่ะ
ครับ
ทำมาก่อนนะหรือว่าอะไรแบบเนี้ย
ครับ ครับ
ค่ะ ของเราแค่นี้ค่ะ
อ่าโอเคครับ
ค่ะ
หลักฐานที่เจ้าพนักงานตำรวจกระทำการวันนี้เนี่ยเราไปโต้แย้งการกฎหมาย
ครับ
ทีหลังแต่วันนี้เนี่ยถ้าคุณมาโต้แย้งตัวนี้คุณจะเอาอำนาจกฎหมายตัวไหนมาโต้แย้งคุณบอกผม
โอเค งั้นงั้นโอเคงั้นงั้นก็พี่พี่พี่ส่งเท่านี้พอไหม
ที่เจอที่ผู้เสียหายเขาชี้
ครับ
ฟังก่อนนะน้อง
ลิขสิทธิ์นะคุณฟังก่อนนะคุณจะกำหนดไม่ได้หรอกผมจับยาเสพติดแล้วคุณบอกว่าตรงนั้นอย่าจับนะไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่ยาผม
ของเออไม่ใช่ยา
อ่ะ
แต่ตำรวจเขาเห็นแล้ว
ผมตรงนั้นอย่าจับนะไม่ใช่
ตำรวจเขา
ครับ
ยาผม
เห็นมันเหมือนกันน้อง
ครับ
นะคุณต้องเข้าใจกฎหมายนะ
สินค้ามันเหมือนกันมันลักษณะ
ครับ
เออ
เดียวกัน
ครับ
คืออย่างนี้เขาชี้แล้วมันเป็นความผิดซึ่งหน้ามันก็มองเห็นอยู่แล้ว
คือหน้างานตรงนี้เนี่ยผมจะบอกตามกฎหมายให้คุณฟังนะเขาเข้าตรวจค้นในเรื่องลิขสิทธิ์นะ
ครับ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  ครับ
เรื่องรถ เดี๋ยวพี่จะเอารถขนของเข้า
รถขนของเข้า
เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะขอทานนะ
ครับ
โอ้ยเต็มเลย
ดูหน่อย เขาเอาอะไรไปมั่ง นะอันนี้ไม่เกี่ยวกับตำรวจ
ครับครับ
เขาชี้เอาเขานั่นไปเดี๋ยวเดี๋ยวนับไป
ครับ ครับ
นั่นแหละ เดี๋ยวเขาก็ลงทะเบียน
ครับ
ลงว่านับเอาไปเท่าไหร่
ครับ
นะ
ครับ
เออช่วยดูไป
คดีลิขสิทธิ์
เปิดไหมอ่ะ
มีมีมันกุญแจมันมีอยู่แล้ว
ข้างหลังก็มีนะ ไปเลยถ่ายวีโอได้เลยไปไปเลยเออไปดูเพื่อความโปร่งใสอ่ะ
ครับ
ไปน้องน้องครับไปดูเลย
อืมไปดูเลย
ฮัลโหลครับ
โอเคข้างข้างหลังด้วยนะครับไม่ใช่ใช่ไหม อืมครับ
เออเออ เราให้ให้มันดูแล้วให้ดูให้เขาให้ดูเขาบอกว่าอันเนี้ยก็ต้องไปสู้กันในชั้นศาล มันเขากล่าวหามาเขาก็ไอ้ตำรวจตำรวจเขาก็เป็นคนกลางก็มาจับตอนนี้เขากล่าวหาเรา ก็เขาแจ้งไปแจ้งที่นู่นแล้วก็ตำรวจเขาเป็นคนกลางเขาก็มากล่าวหาเขามันเป็นระบบแก้ต่างอ่ะ
อืมใช่ถูกต้องถูกต้อง
อืมคือจะกล่าวหาอะไรก็ได้ทั้งนั้นนี่เราก็ต้องฟ้องกลับอย่างเดียวถ้าเกิดนั่นอ่ะ
นับเลยเองนับเลย นับไม่ได้นะ เออนับได้แล้ว
อ่าสรุปว่าพี่จะยึดทั้งหมดเลยถูกไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเฉพาะนี่ดิ
อ๋อ อ๋อโอเค
อ่าแล้วใครแล้วใครจะเช็คอ่ะ
ครับ
ไม่
เนี่ย
เอาเฉพาะนี้
ครับครับโอเคโอเคครับครับ
เอาที่ที่อย่างนี้
ได้พี่ครับได้ครับครับครับเชิญครับ
เอออันอื่นไม่ได้เอาเอาแค่นี้
ที่ละเมิดที่เขาชี้ว่าละเมิดลิขสิทธิ์เขา
เชิญครับโอเคครับครับ
ฮัลโหล
ครับ
ที่เขาชี้ไอ้อื่นไม่ได้เอาก็ถึงบอกพี่เพิ่งบอกว่าให้เราคอยดู
ครับพี่ อ๋อครับพี่
ว่าเขาเอาอะไรไปมั่งถ้าถ้านอกเหนือจากไอ้นี่ไปอ่ะเราท้วงเลย
ครับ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  ครับครับครับ
นะเออนี่แค่นี้พอ
แล้วเนี่ยเขาเขาต้องเขาเขาต้องเขาบอกต้องใช้ที่กองปราบ
นะครับเออ
ที่นอกเหนือจากอันนี้ไปพี่หมายความว่าโอเคโอเคครับ
ไม่มีก็เขาเอาแค่นี้เอาอย่างนี้อย่างเดียวถ้านอกเหนือเราก็ท้วงเลยเฮ้ยพี่เอาไปไม่ได้นะไม่ใช่นะ
โอเค
คืออย่างนี้
อย่างนี้
ถ้าจะยึดเนี่ยยึดเพราะสิ่งของที่ละเมิด
อืม
ผิดกฎหมายลิขสิทธิ์ที่เขา
ครับ ครับอ่าครับ
ที่เขาเขาชี้
เขาชี้โอเค
นะครับที่เขายืนยันว่าละเมิดลิขสิทธิ์ของเขานะครับ
ครับ
ข้างหน้าไม่จะบอก หมายหมายค้นอยู่ที่ผู้กอง
อยู่นี่ครับ
อันอันเนี่ยเดี๋ยวไปตั้งข้างนอกเดี๋ยวไปตั้งข้างนอกดูว่าอันถ้าเผื่อมันติดไปอันสองอันก็ออกได้
ครับ ครับ ครับ
ดูดูอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวดูข้างนอก
ได้ครับ
แล้วเขาเขาจะเขาจะนับกันยังไง
ไม่ว่าเดี๋ยวเขาเอาเอาไปแค่ชุดนั้นแล้วครับเขาชุดนั้นเขาบอกว่าคือจะคน คุณคุณพึกอะเขาเขาชี้แค่ชุดชุดพวกนี้ครับ
คุณไม่ได้ค่ะคุณอย่าทำแบบนี้ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
พี่เอากุญแจมาจากไหนอะครับ
เอากุญแจหน้าบ้าน
เขาเขาดึง
ถ่าย
ไงกุญแจคุณไงอยู่ใน
จากตรงรถ
ถ่ายไว้เถอะ
ผมนี่ไงคุณลบความไม่เหรอ
เอากุญแจไว้กุญแจให้
คุณลบความไม่เหรอเมื่อกี้เนี่ย
ฮัลโหล
โอ้ขัดขืนเต็มเลยบันทึกไว้
เออ
โอ้อย่าเราเราอยากขัดขืนเลยครับเจ๊
ฮัลโหล ใช่แล้วก็เอาตัวอย่างเข้ามาดูก่อน
แย่เลยผมพยายามไม่เป็นคดีลิขสิทธิ์คดีเดียวนะกลายเป็นคดีอื่นแล้วเนี่ย
เฮ้ย โทษนะ พี่ครับเอองั้นงั้นผมถามว่าถ้าเกิดพี่จะต้องขนเนี่ยขนเอกสารขนอะไรทั้งหมดเนี่ยพี่จะต้องขนอะไรไปบ้างครับ
หนึ่งสินค้านะครับของสิ่งของกระถาง
ครับ ทั้งหมดถูกไหม
กระถางที่เป็นรูปทรงเดียวกับของเขาเนี่ยทั้งหมด
ครับ
ที่ที่เขาชี้ยืนยัน
นะครับควบคุมตัวแล้ว
เจ๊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 ขัดขืนครับเจ๊จะขัดขืนเจ๊เจ๊อยู่เฉย เจ๊เจ๊อยู่เฉยเจ๊
ขอความร่วมมือตำรวจสองนะครับ
ฮัลโหลป้า
พยานเอกสาร เดี๋ยวตามหมายค้นที่ศาลให้อำนาจเอาน้องน้องมาดู
โทษนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะครับ
มามาดูหมายค้นนะ
งั้นเดี๋ยวถามพี่โทษนิดนึง
เออหมายค้นให้อำนาจทำอะไรบ้างมาดูมา
ครับ
ยึด
ให้ยึดคือยึดทั้งหมดเลยถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ยึดสิ่งที่เขายืนยัน
อืม
แล้ว
นะครับเขาชี้ยืนยัน
นี่
อ่าฮะชี้ชี้ยันแต่จำนวนที่ยึดยึดไปยึดเท่าไหร่ครับอันนี้ผมอยากทราบจริง
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะนับไป
จะนับเลยครับเดี๋ยวจะนับให้เลยนะครับ
ก็ วันนี้นะครับเดี๋ยวพี่
ครับ
น้องจะได้อธิบายเขาถูกนะครับ
ครับ
วันนี้ศาลอนุญาตให้เพื่อพบและยึดสิ่งของกระถางอากาศอ่า
เดี๋ยวขอหนึ่งนาทีครับฮัลโหลครับ
เจ๊ใจเย็นๆผมอยากให้เป็นคดีลิขสิทธิ์เดียวนะผมไม่อยากให้เป็นคดีอื่น
ไม่แล้วเฮียเล้งโทรมาหรือยัง
ใช่แต่ว่าเหมือนคุณเข้าข้างทางนู้นอ่ะคุณยังไม่มีตัวอย่างอะไรเลยอ่ะ
อ่า โอเค
ก็ตัวอย่าง
อยู่ๆเข้ามาชี้
นี่
ของแค่
ฮัลโหลป้าแล้วป้าคุยกับเขาหรือยัง
นี่ ตัวอย่างอยู่ที่นี่
คุยกับทนายทนายอ่ะ
เจ๊เจ๊
ทนายอ่ะ
แต่ว่าคุณคุณมีรูปแบบที่เหมือนไหม
เจ๊ผมจะ เจ๊
อืม
เดี๋ยวเขาเอามาให้ดูไงอยู่ใน iPad ไงที่ผมบอกว่าคือ
ดูดูไวเบอร์
iPad นะเนี่ย
คุณต้องถือตัวอย่าง
งั้นงั้นเดี๋ยวเราผมขอดูเอกสารใน iPad เขาหน่อยได้ไหมครับ
นี่เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวเขาไปเอามา
แล้วก็อ่ะ
บอกให้
หนึ่งหนึ่งคือพี่จะต้องนับจำนวนเรายึดไปทั้งหมดถูกไหมครับ
ใช่เดี๋ยวฟังพี่ก่อนเดี๋ยวพี่จะให้น้องถามเลยวันนี้ศาลอนุญาตให้เพื่อพบและยึดสิ่งของกระถางอากาศที่ละเมิดลิขสิทธิ์ในงานศิลปกรรม
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
และงานประติมากรรมของนายพฤกษ์บุญประสบ
ครับ ครับ
อันเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์พุทธศักราช
ครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และเอกสารที่เกี่ยวข้อง
ครับ
เอกสารที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นหลักฐานในการกระทำความผิด
ที่เกี่ยวข้อง ครับ
เพื่อใช้ในการดำเนินคดีผู้ที่ได้กระทำความผิดต่อไป
ครับ
สองซึ่งจะเป็นพยานหลักฐานประกอบการสอบสวน
ครับ
นะครับเพื่อการไต่สวนมูลฟ้องหรือพิจารณาคดีสาม
ครับ
ซึ่งมีไว้เป็นความผิด หรือได้มาโดยผิดกฎหมายหรือได้ใช้หรือตั้งใจจะใช้ในการกระทำความผิด
ครับ ครับ
ไม่ได้
นะครับ
ครับ
อนุญาตให้ใครทำมั่งวันนี้นะครับก็มีเจ้าพนักงานตำรวจ
ครับ
ไม่ได้ค่ะคุณไม่มีสิทธิ์
ครับ
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ
คือ พี่เขาเนี่ยคือเจ๊จะดูแล ให้กับเฮียเล้งซึ่งเฮียเล้งเนี่ยเขาเป็นเขาเป็นเจ้าของที่นี่ครับ
แล้วเขา
เขาเลยจะเขาเขา
เฮียเล้งเฮียเล้งเป็นเจ้าของโกดัง
ซึ่งซึ่งเป็นเจ้าของซึ่งแยกคุณสุประชัยนะครับอันนี้แยกกัน
ไอ้เจ๊เจ๊มาดูด้วย
อ่าอันนี้พี่ต้องคุยกับเฮียเล้งก่อนไหม
อ่าเราโทรต่อสายหาเฮียเล้งเลยเฮียเล้งไหน
ก็ไม่ดูพอผมจะให้ดูก็ไม่ดูมาดูมา
นะครับครับครับอ่าครับ
เออ เออเอาเจ๊ด้วยทีเดียว
เอาเจ๊มาดู
ครับ
ใช่ใช่ใช่คุยกับเฮียเล้งใช่ไหม
ครับ รู้รู้ไทยนะครับอ่าครับ
นี่เอกสารตัวนี้นะครับอยู่ที่พนักงานสอบสวน
ครับ ครับ
และครับก็อยู่ที่ศาลทรัพย์สินทางปัญญาที่เขาคิดค้นขึ้นมานะครับ
ครับ ครับอ่าฮะ
อันนี้นะคืออย่างนี้นะฮะ
นะครับ
หมายแค่สามสี่หกทับหนึ่งอ่ะ
ครับ
เอ่อกฎหมายทางลิขสิทธิ์อ่ะมันมีสองอย่าง
ครับ ครับ
สิทธิบัตรกับลิขสิทธิ์
ครับ
ลิขสิทธิ์อ่ะมันได้อัตโนมัติตามที่เราขอไปแล้ว
ครับ
ทีเนี้ยไอ้สิทธิบัตรอ่ะผมจดไว้นานแล้ว
อืม
แต่ว่ามันต้อง pending อยู่และใช้เวลาอยู่สองปี
ครับ ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยไอ้ตรงสิทธิบัตรผมไม่ได้มาจับสิทธิบัตร
แต่ ครับพี่อาจจะจับลิขสิทธิ์ถูกไหมครับ
ตอนเนี้ยผมจะ จับลิขสิทธิ์ประติมากรรม
อืม
ประติมากรรมซึ่งตอนนั้นพี่บอกพี่พี่จดพี่ได้แล้วเนี่ยมีเลข
อืมนะ ไม่ไม่ไม่อย่างนี้ฟังฟังเดี๋ยวฟังผมก่อน
ครับ
คือลิขสิทธิ์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องจดทะเบียนขึ้นทะเบียนนะ
อ่า
ถ่ายใช่ไหม
ครับถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่
จะได้รู้กฎหมายด้วย นะครับกฎหมายกำหนดให้พระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ในกำหนดให้ผู้ใดคิดสร้างสรรค์สิ่งใดมาคิดมาปุ๊บกฎหมายคุ้มครองเลย
ครับ เขามีสิทธิ์ในตัวนั้น
กฎหมายคุ้มครองเลยเพียงแต่ว่าในการยืนยันสิทธิ์เลยเนี่ยเราสามารถไปจดแจ้งที่กระทรวงพาณิชย์หรือกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้
อ่ะคุ้มครองอ่ะครับ ครับ ครับแต่ตัวกฎหมายบอกว่าถ้าเกิดอ่าการจดลิขสิทธิ์เนี่ย
อืม
ข้อโต้แย้งอ่ะเราเราค่อยไปสู้กันที่ศาล
ไม่ไม่ผมผมแค่จะขอเคลียร์นิดนึงว่าการจดลิขสิทธิ์อ่ะ
นะ ค่อยค่อยไปสู้ที่ศาล
ถ้าจดไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ยืนยันว่าจะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์จริงจะต้องมีการ
ใช่ใช่
จะพิสูจน์ทราบอีกทีนึงถูกไหมครับ
ถูกต้องเนี่ยตัวนี้แหละ
อ่ะแต่แต่แต่ณแต่ณตอนเนี้ยคือพี่
เราเราต้องเรา เราต้องตรงนี้มันพิสูจน์ไม่ได้
ครับ
ผมผู้กองเนี่ยเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติตาม
ซึ่งมายึดตรวจยึดถูกไหมครับ
ตามตามหมายค้นคุณจะต้องเอาไปพิสูจน์กันที่พนักงานสอบสวนขั้นตอนต่อไปเข้าใจยัง
อ่า ครับ ครับ
ไปสอบหลายที่
เออ
โอเคครับ
เนี่ยเอาเอกสารเนี่ยไปยืนยันว่าเอ้ยเราอาจจะคิดมาก่อนหรือว่าเราอาจจะทำมาก่อนเนี่ย
ครับ ครับ
ไปให้พนักงานสอบสวนเขา
ครับ
คุณ
คือตอนนี้ผมยังไม่ไม่
แยกแยก แยกประเด็น
ตอนนี้ผมยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหาถูกไหมครับ
แยกประเด็นถูกต้อง
ยังยัง
อืมถ้าถ้าแต่ว่าพอเขาชี้ปุ๊บเนี่ยเราเจ้าของสินค้านี่คือใครจะต้องเข้าสู่กระบวนการ
ครับ ครับ
ครับขั้นแรกเลยเจ๊เขาเป็นผู้นำตรวจค้นผมไม่ได้บอกว่าเขาเป็นเจ้าของนะ
อ๋ออย่างนี้คืออาจจะในฐานะพี่เป็นคนกลางเนาะ
อ่า อืม
เออถ้าผมกรณีนี้คือมันไม่
มันก็ไปก็คือตัวใหม่หมดเลยไม่เกี่ยว
ตัวนี้มันเป็นตัวปัญหาแต่จริงๆเขาจับไปก็ตอนที่เขาขนไปของกลางคือตัวนี้ถูกไหม
ใช่ใช่ตัวนี้ครับ
ใช่ครับใช่คืออันเนี้ยเป็นตัวที่บอกว่าเป็นคล้ายของเขาแล้วเราก็มีการคุยกันแล้วว่าเอ้ยเราจะเปลี่ยนแบบนะเป็นแบบนี้ลงทุนใหม่ทำโมใหม่เลยก็เป็นแบบนี้
เขาไม่มีเงินเราก็ยอมยอมปล่อยเรายอมเสียให้
ครับ
เรายอมเปลี่ยนให้
ก็ เนี่ยครับแล้วสิ่งที่เขาได้กลับไปคือได้เฉพาะแบบนี้ไปนะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นของที่แบบ
พูดว่าอะไรเนี่ย
ของสั่งผลิตนะครับของแบบทดลองทดลองขายทดลองแจกบ้างขายบ้างอะไรเงี้ยซึ่งมีเราผลิตมาแค่ประมาณสัก สี่ห้าพันใบเองครับอ่าแล้วพอแก้แบบนี้เราก็ใช้แบบนี้ขายกับลูกค้าตลอด ครับ ปั๊มเก็บของเขาปะ
นี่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 
อ๋อ อันนี้ของคู่กรณีใช่ไหม
ครับ
เขาหาว่าเราไปเลียนแบบเขาถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
โอ้นานนานก่อนเขาก่อนเขา
ก็สัญญาพิมพ์เราทำตั้งแต่ปีที่มีกัญชาใหม่ๆครับหกสองแล้วพอดีว่า อะไรกัญชามัน ครับแต่เราก็ตอนนี้ปิดเราปิดไปแล้วครับเขาก็บุกเข้าไปเลย
ไปก่อนจะผ่านแค่อยากให้หิ้วหิ้วผ่านนี่เลยนะ
ครับ
หิ้วขึ้นรถสองรถหกล้อ
ตามคลิปเลยใช่ไหมครับรถเป็นรถหกล้อใช่ไหม
ใช่หนึ่งหกล้อกับสองรถพิกอัพใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ หนึ่ง
หนึ่งหกล้อกับสองรถพิกอัพ
อ่าใช่ใช่ครับ
เลยนะ มันคนละเรื่องกันเมื่อก่อน
อันนี้ก็จะเป็นหมายที่จุดหนึ่งครับที่ปิดไว้อันนี้จะเป็นประตูใหญ่สำหรับขนสินค้าออกเพื่อให้ลูกค้ามารับตรงนี้ครับเขาก็ปิดหมายไว้ ก็สรุปก็เคลื่อนย้ายอะไรไม่ได้ครับ ก็อันนี้เป็นอีกจำนวนหนึ่งครับที่เขาอายัดไว้แต่ไม่ได้ขนไปขนไปหมดมากกว่า ก็ อีกส่วนหนึ่งที่ซึ่งเราก็ขายต่อไม่ได้เหมือนกันช่วงของของของตรงนี้ครับ
นั่นเป็นข้อหาลิขสิทธิ์ประติมากรรมแท้ ซึ่ง
เรื่องทั้งเรื่องคือกลุ่มที่เขาอะไปทำกระถางรูปกระถางอยู่ไหนนะทั้งหมดเลยทั้งกลุ่มเลยที่ขายตัวเนี้ย
อืมอืม
บอกว่าไปละเมิดสิทธิบัตรเขา
ครับ
ทางกลุ่ม
ไปกองกฎหมายเลยครับ
กองกฎหมาย
กองกฎหมายของของของ
ของกระทรวงกองกองจดสิทธิบัตรกระทรวงพาณิชย์แล้วก็เอาไปให้เขาดูปรากฏ
แต่ได้รับหมดทุกคนเป็นหมายเรียกครับเรียกผม
เป็นหมายเรียกใช่ไหม ไม่ได้แจ้งว่าเราเป็นผู้ต้องหาอะไร
อย่างเรียกเรียกไปคุย
ให้ไปให้ไปคุยกับตำรวจปอสคราวนี้ก็เป็นที่มาของการ
ใช่
คดีของที่จริงวรพงศ์ก็ถึงคดี คนไปซื้อแล้วที่ร้านอ่ะคนเราหมดเวลาขายของนะคะเราจะออกบิล แล้วเราก็เขาก็เอาเหมือนกับเอาใบเสร็จแล้วเอา
งานคนเจ้าของเลยครับ
นี่คือไปขอไปขอมาแล้วเนาะ
นี่เป็นอนุสิทธิบัตรนะครับ
อนุสิทธิบัตร
อนุสิทธิบัตรครับมันจะแยก
ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนถึงจะจดได้ เพราะงั้นอ่ะมันยากมันมีขายกันอยู่แล้วไม่ได้แต่บังเอิญอนุสิทธิบัตรเนี่ยมันมีเพื่อที่รองรับรูปไปแล้วก็ออกเป็นใบ cer มาให้ ตามนี้เลยเพราะงั้นถือว่าตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็น license ตัวหนึ่งใครทำกระถางแบบนี้ขึ้นมาเราก็
ฟ้องได้
ใช่ได้เหมือนกันครับ มีหนังสือออกมาแล้วด้วยว่าฟ้องได้
ให้พี่เขาพูดหน่อย
คือได้แก้แบบมาแล้วแก้แบบมาแล้วอันนี้คือแก้แบบมาแล้วแต่ที่เขายึดไปคือแบบแบบนี้เพราะว่าแบบนี้มันไม่มีแล้ว เออใช่ครับ
ตัวไหนที่เป็นปัญหาพี่ชี้หน่อย
ไปนะครับ
ตัวนี้ใช่ไหมที่เป็นปัญหา
ตัวนี้ครับที่เป็นปัญหาซึ่งซึ่งตอนเขามาล่อซื้อครับเขามาล่อซื้อแล้วกันเนาะในในตามสำนวนก็เขาล่อซื้อตัวนี้ไป
เขาบอกเขาไม่มีเงิน เขาก็ยอมเสีย
คือมัน
เขาก็โดนเข้าไปแบบว่าขอเจรจาว่าคนละครึ่งคุณจะขาย
ว่าลูกค้าเราโดนแค่ไหนบ้างเพราะว่าเขาถึงขั้นเสนอว่าเอ้ยถ้าคุณไม่ไม่ยอมจ่ายคุณต้องของคืนเรา
แต่ไอตัวของเขาเนี่ยเอ่อรู้สึกว่าพี่บ๊วย
จะบางแล้วก็ ก็เลยแบบจริงๆมันก็เป็นส่วนที่เราทำออกไปออกแบบเป็นของด้วยครับ แล้วก็ทำทุกไซส์ครับแต่เราก็มีเพื่อนลูกค้ามาเอ้ยมันมีแบบอื่นไหมที่แข็งแรงกว่านี้ว่าเข่งไม่ได้เอาไปใส่ของเดียวเขาไปปลูกต้นไม้ด้วย เมื่อก่อนครับปลูกต้นไม้ด้วยพอแบบนี้ออกมาก็กลายว่าอ่ะก็เอาไปปลูกแทนเข่งครับ